สวัสดีค่ะ หนูชื่อเล่นชื่อน้องเนย อายุ เก้า ปี มาจากจังหวัดสระบุรีค่ะ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวค่ะ
ทำไมหนูถึงชอบร้องเพลง
มันไม่เหมือนเพลงสตริงค่ะ เพลงสตริงมันดังแป๊บเดียวแล้วมันก็หาย แต่เพลงไทยลูกทุ่งมันมันยาวนานเหมือนที่แม่พึ่งพุ่มพวงร้องค่ะ ส่วนแม่ก็เป็นคนช่วยสอนให้ค่ะ ก็สอนแบบว่าให้อ้าปากนะ ให้ร้องเสียงดังๆ ถ้าเสียงไม่ออกหรือเป็นหวัดแม่แม่ก็จะให้ก้มหน้าร้อง วันนี้หนูเตรียมตัวมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูจะทำให้เต็มที่นะจ๊ะ สู้ๆ
ทำไมถึงชอบร้องเพลงลูก
เป็นเพลงที่ไพเราะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยด้วยค่ะ
แม
เป็นเอกลักษณ์ของไทย
่
ก็แสดงว่าหนูมีเพลงที่ชอบอยู่ในดวงใจอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
คือเพลงอะไรลูก
เคียวเกี่ยวใจค่ะ
เคียวเกี่ยวใจ ทำไมถึงชอบเพลงนี้เป็นพิเศษ
เพลงนี้เป็นเพลงที่หวานแล้วก็สามารถสะกดคนได้ด้วยค่ะ
โอ้โห เป็นเหตุผลลึกซึ้งมาก และก็เกี่ยวคนแต่งด้วยไหมลูก
ใช่ค่ะ
คนแต่งเป็นยังไงครับ
ก็แต่งได้ดีค่ะ
แต่งได้ดี
ไอ้
จิตใจดีด้วยไหมลูก จิตใจดีด้วยไหม
ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วเด็กสมัยนี้ไม่โกหกหรอก
เออ เขาไม่โกหกอยู่แล้ว เขาพูดความจริง <laughs> ไม่โกหกนะ
เขาก็เลยไม่ไม่ไม่พูดอะไรออกมาเพราะเขาไม่โกหก
และเคยประกวดร้องเพลงบ่อยไหมครับ
ไม่ค่อยบ่อยค่ะ
ไม่ค่อยบ่อยนะ ตัดสินใจนานไหมกว่าจะมาไมค์ทองคำเด็ก
ไม่นานค่ะ
ตัดสินใจเองหรือว่ามีใครชักนำลูก
คุณแม่ชักนำด้วยค่ะ
แม่อยากให้มาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องเนยเลยลูก อยากมาด้วยไหม
อยากค่ะ
อยากมาด้วยเนาะ อยากบอกว่าน้องเนยเสียงเพราะมากนะลูก
ค่ะ
เป็นคนหน้าหวานเสียงเพราะ จะร้องเพลงอะไรครับ
เคียวเกี่ยวใจค่ะ
เพลงนี้เลยนะ
ค่ะ
ทำให้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
เชิญครับน้องหน้าหวานตลอดนะ
สวย
สวยตลอด
หนาวแล้วนะพี่จ๋าสัญญิงสัญญายังจำได้ไหมหนาวจวนจะขาดใจก่อนหมอนร้องไห้หัวใจเฝ้าแต่รอ น้องคอยพี่อยู่นะเอมันปีหน้า
จงแล้วก็เลยลากไปหมดเลยเน้นทุกคำเลยยาว
อ่ามันจง ใช่ใช่ยานไปแล้ว
มันก็เลยเกิด
น้องนั้นยังเฝ้า รอ เข้ารวงชูช่อ เหมือนรอ ลมลวงฝากใจไว้ กับเดือนให้ดาวคอยเตือนให้เดือนคอยห่วงน้องนั้นไร้คู่ควงลมหนาวพัดร่วงเหมือนร่วงที่ รอเคียว ท้องฟ้ายังเกลื่อนดาว ท้องหน้า ต้นข้าว ยังชูช่อเขียว น้องคอยพี่คนเดียว เห็นเดือนดวงเสียวเหมือนเขี้ยวคอยเกี่ยวใจ